สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาโปรแกรมตัว MOTOROLA SABER T นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สิ่งที่ต้องมีก็เป็นตัวเครื่องวิทยุพร้อมแบตนะครับ แล้วก็สายโปรแกรมตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเก่านิดนึงนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ สายตัวนี้เลย คอมพิวเตอร์ของท่านต้องเป็น DOS แล้วก็มี RS 232 นะครับ จะแปลงใส่ USB ก็ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นพอร์ต RS 232 เท่านั้นนะครับ คือพอร์ตที่ผมเคยให้ชมไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมีโปรแกรม DOS เหมือนเดิมครับ เหมือนที่เคยทำมานะครับ ก็เป็นโปรแกรมของทางร้านเหมือนเดิมครับผม ที่ทางร้านเคย นำมารีวิวให้ชมนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ สนใจก็สั่งได้เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช้คำสั่ง DOS เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องพิมพ์นะครับ แต่เราใช้แค่ตัวเลขเพราะว่าเราจะมีเมนูให้นะครับ เราก็กดเลือกเมนูได้เลยครับ 01 นะครับ น่าจะเป็น M02 ครับ นี่นะครับ เราเข้ามาตรงนี้แล้ว เราใส่สายโปรแกรม เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ เปิดเครื่องแล้ว นี่นะครับ เครื่องเรียบร้อย ทีนี้เราจะใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ M16 นะครับ M16 นี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเวอร์ชันน่าจะล่าสุดนะครับ เป็น S070102 นะครับ กด Enter ครับผม นี่ครับ เข้ามาก็จะมีเมนูเหมือน หลายๆรุ่นทั่วๆไปนะครับ ก็จะทำงานคล้ายๆกันครับผม เราก็มาดูที่เมนูตรงนี้นะครับ F3 นะครับ F3 แล้วก็มาที่ F2 นะครับ คือกดอ่านโค้ดปลั๊กนะครับ กดเลยครับ ก็รอสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้คอมพิวเตอร์ก็กำลังอ่านโค้ดในตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ นี่นะครับ MOTOROLA SABER นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว 3 นะครับ นี่ครับ ก็จะช้านิดนึงนะครับ ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับผม ก็จะอ่านตัวโปรแกรม ในวิทยุออกมานะครับ ตอนนี้ก็กำลังอ่านครับผม รอสักเล็กน้อยครับ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับ จะทำให้ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ ก็ ตัว ความถี่เหมือนเดิมนะครับ ความถี่รับความถี่ส่งเหมือนเดิมที่เราเคยทำมานะครับ เพราะว่าไม่อยากให้สอนลงลึกมากบางทีถ้าทำผิดเดี๋ยวเครื่องจะพังได้นะครับ ก็ให้แบบทำเพื่อที่จะใช้งานเบื้องต้นนะครับ เพื่อ แบบว่าไม่ต้องส่งมาให้ทางร้านโปรแกรมบ่อยๆ ก็ จะเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ตัวนี้ก็ทำเองที่บ้านได้ครับผม ขอแค่มีสายโปรแกรมกับตัวคอมพิวเตอร์ที่เป็น RS 232 นะครับ ไม่ใช่ Windows นะครับ ถ้า Windows มันก็จะอ่านไม่ผ่านเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้คือแจ้งเบื้องต้นไปเนาะ ระหว่างรอ เราก็รอตัวนี้โหลดไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงครับผม ก็รุ่นนี้ก็โปรแกรมยากไหมก็มันจะยากขึ้นมากว่ารุ่นอื่นๆอีกสักนิดนึงครับ ตัว MOTOROLA SABER นะครับจะ ยากขึ้นมาอีกสักนิดนึงเพราะว่ามันจะโปรแกรมมันจะซับซ้อนขึ้นมากว่า ตัวพวก GP 300 HT 1000 MT 1000อะไรพวกนี้นะครับมันก็จะ ช้ามันก็จะเขาเรียกว่ามันจะซับซ้อนนิดนึงครับมันมีการแบ่งโซนมีการ หลายอย่างครับมันต้องค่อยๆเรียนรู้ดูนะครับแต่เบื้องต้นที่เราจะสอนก็คือจะเป็นแบบ โปรแกรมช่องความถี่รับความถี่ส่งประมาณนี้นะครับเป็นการเบื้องต้นนะครับ รอสักเล็กน้อยครับน่าจะโหลดใกล้เสร็จแล้วครับผม อีกประมาณ3จุด รอสักนิดนึงนะครับ แล้วค่อยๆทำไปด้วยกันนะครับ นี่นะครับนี่คือโหลดเสร็จแล้วนะครับพอโหลดเสร็จแล้ว เราก็กดออกเลยครับ F10 นะครับ F10 ออกมานี้นะครับ นี่คือหน้าเมนูหลักแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาที่ F4 ครับ กด F4 ครับแล้วก็ไปที่ F5 นะครับ นี่ครับก็จะขึ้นเป็นความถี่ขึ้นมา นี่นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับตัวนี้จะไม่มีจุดนะครับเราก็แทนจุดตัวนี้ก็ได้ เพื่อความไม่สับสนนะครับ ถ้าเราจะดูว่ามีช่องอะไรบ้างนะครับเราก็ มีฟังก์ชันเห็นไหมครับ F1 F1 Help F2 Enter Channel Enter Zone แล้วก็ Y View นะครับ เราสมมติว่าเราจะดู Y View ก็จะมีเป็นช่องมาอย่างนี้เลยนะครับ คือ 1 ช่องนี่ครับอันนี้เป็นโซนนะครับก็จะมี 12 ช่องนะครับ1โซนก็จะมี 12 ช่องนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยก็จะมีความถี่รับความถี่ส่งก็คือทั่วๆไปครับที่เราใช้กันเนาะ นี่นะครับเรากลับมาที่เมนูหลักของเราเหมือนเดิมนะครับตรงที่ว่าช่องเนาะสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนช่องนะครับ ขออภัยในเสียงพัดลมด้วยนะครับไม่รู้เป็นอะไรอยู่ดีๆก็ดังขึ้นมาเยอะ ดังมาแรงมาก นี่นะครับ เราก็ มี TX กับ IX เหมือนเดิมครับเราก็กดได้เลยครับ155อย่างเงี้ยสมมติว่าจะเปลี่ยน15750นะครับกดแท็บครับกดแท็บ ทีละนิดครับ power ก็จะมี low medium high นะครับแล้วก็ super หรือเปล่านี้ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆแต่คิดว่าน่าจะอยู่ที่ high น่าจะโอเคนะครับ ตอนนี้ก็นี่นะครับเราก็เปลี่ยนให้ตรงกันครับ155นี่นะครับ แค่นี้ก็จะได้แล้วนะครับคือเราก็จบแล้วแค่นี้คือรับกับส่งถ้าจะเปลี่ยนช่องต่อไปก็กดเครื่องหมายขึ้นลงครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้ครับผมง่ายๆเนาะ ทำไม่ยาก ทีนี้เราก็กด F10 ออกครับแล้วก็ F10 อีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้เข้ามาเมนูนี้เราก็จะไปที่ F3 นะครับเพื่อจะเขียนโปรแกรมลงไปนะ F3 นะครับผม นี่คือประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ พอมาถึงหน้าจอนี้เราก็กด F8 F8 ตัวนี้แล้วก็โปรแกรมเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้คือเราไม่ได้โปรแกรมเข้าไปนะครับ เราจะสาธิตให้ดูเฉยๆเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ง่ายๆครับ วิธีการโปรแกรมช่องของ MOTOROLA SABER นะครับ ก็ไม่ยากครับผม ก็ประมาณนี้เลยสำหรับท่านใดที่สนใจโปรแกรมช่อง MOTOROLA SABER หรือว่าสนใจชุดโปรแกรม USB Boot DOS นะครับ หรือว่าสายโปรแกรมนะครับ สั่งซื้อที่ร้านเราได้เลยนะครับ BoboRadioShop นะครับ เดี๋ยวจะขึ้น QR code ไว้ให้นะครับ QR code ก็สแกนได้เลยนะครับ หรือว่าเว็บไซต์ก็ได้นะครับ เว็บไซต์ก็ BoboRadioShop เหมือนกันครับ ค้นหาใน Google ก็เจอครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะหาอะไรมารีวิว แล้วก็มาบอกวิธีการโปรแกรมช่องแบบง่ายๆนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ